สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel แอดดิวไปเห็นบิ๊กนะครับเขาได้โพสต์ว่าการทำผิดสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนแต่การสำนึกตนเป็นเรื่องของบางคนที่คิดได้ นั่นก็หมายความว่าทุกคนเกิดมาบนโลกใบนี้ มักเจอความผิดบ้างในการใช้ชีวิต มักจะเจอความผิดและล้มเหลวบ้างในชีวิตมันก็แค่เป็นครั้งครั้งคราวๆนะครับ ครั้งครั้งคราวๆเนี่ยคือมันอาจจะเกิดได้ตลอดหรืออาจจะ ปีหนึ่งเกิดขึ้นครั้งหนึ่งนะเพราะว่า บางทีมนุษย์เราเนี่ย ใช้ความคิดเยอะ งานเยอะ มีอะไรต้องหลายอย่างที่ต้องดูแล ในความเป็นมนุษย์มันเลยค่อนข้างที่จะวุ่นวายฉะนั้นความผิดพลาดมันเกิดขึ้นได้มันก็เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดาสิ่งที่บิ๊กเขาสื่อเนี่ยคือเขาเข้าใจว่าโอเค การกระทำทุกอย่างมันสามารถเกิดขึ้นได้ ทำผิดได้มันเกิดขึ้นได้กับทุกคน แต่การสำนึกตนเป็นเรื่องของบางคนที่คิดได้นั่นหมายความว่า บางคนเขาก็รู้ว่าตัวเขาผิดแต่เขาก็ยังสำนึกที่จะ ขอโทษขออภัยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่ถ้าย้อนกลับไปที่อดีตแฟนเก่าแพรวพราวแสงทองนะครับ แพรวพราวเขาก็มีมุมมองของเขาอยู่นะเป็นมุมมองที่เขา คือเขาต้องการทำให้ชีวิตของเขาดีขึ้นแล้วก็เขาไม่อยากที่จะไปยุ่งอะไรกับ สิ่งที่มันแบบบั่นทอนจิตใจเขาอะเอาง่ายๆเมื่อบั่นทอนจิตใจเขามากๆเนี่ยมันจะรู้สึกว่าเฟลและรู้สึกไม่แข็งแรงเพราะเขาต้องแข็งแรงเพื่อลูกทั้งสองคนฉะนั้นคนที่เข้ามาด่าเขาเนี่ย เยอะมากๆเลยด่าไม่เกรงใจลูกเขาเลยนะ น้องซันก็โดนด่ามันเป็นพลังลบส่งผลถึงสภาพจิตใจโดยตรงทำให้จิตใจของแม่แพรวกับซันวงศธรอ่ะ มันเป็นสิ่งที่แย่มากๆสำหรับการโดนคอมเมนต์และวิจารณ์ในทางที่ลบในทางที่แย่นะครับถามว่าจะเอาอะไรมาสำนึกถามก่อนพ่อบิ๊กนะจะเอาอะไรมาสำนึกทั้งที่เขาก็ขอโทษไปแล้วเขาก็พูดไปแล้วแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเหตุผลของมันนะครับบิ๊กเริ่มก่อนหรือเปล่าบิ๊กไปเที่ยวบาร์โฮสไปนู่นนี่นั่นไปดูงานหลายคนว่าไปดูงานใช่ไหมครับ แต่บางทีมันก็เป็นสิทธิ์ของผู้หญิงหรือเปล่าที่ว่าเขาอาจจะไม่ชอบอะไรแบบนี้หรืออาจจะ ไม่ชอบที่ taste ของเขาอ่ะเป็นแบบนี้ ผู้หญิงทุกคนเอาง่ายๆก็คือมี taste เป็นของตัวเอง taste ผู้ชายหล่อๆเตะบอลแมนๆหรือจะเป็น taste ที่ทำมาหากินร่ำรวยแล้วสไตล์ของเขาก็เป็นคนที่ nice กับทุกคนเหมือนบิ๊กฟินแลนด์นะครับ ซึ่ง มันก็เปรียบเทียบกันไม่ได้หรอกกับความสุขเนาะเพราะว่าการใช้ชีวิตเนี่ยทั้งสองคนก็มีความสุขทั้งคู่เลยบิ๊กเขาก็มีความสุขในแบบของเขานะครับนับวันยิ่งมีออร่ามากขึ้นผิวขาวขึ้นผองขึ้นเห็นรูปล่าสุดที่ลงไหมครับก็เขาแต่งตัวดูมี taste ดูมีสไตล์นะฮะเป็นการแต่งตัวที่น่ารักดูดีนะครับเป็นผู้ชายลูกคุณหนูแต่ร่ำรวยแล้วก็เหนื่อยด้วยประสบการณ์ของตัวเองนี่แหละคือบิ๊กฟินแลนด์ส่วนแพรวๆเนี่ยเขาก็เป็นคนที่มีประสบการณ์เหมือนกันนะครับแต่บางครั้งเนี่ยก็จะมีทัวร์แล้วก็จะมี คนที่ไม่ชอบเนี่ย เยอะมากแต่ก็ไม่เข้าใจว่าแพรวๆไปทำอะไรให้กับคนเหล่านี้ มันไม่ถูกจริตหรอหรือว่า มันเกลียดความมั่นของเขาหรือยังไงอันนี้บอกกันได้นะจะได้เอามาทำ research ทำข้อมูลเพราะว่าเราก็แค่อยากรู้ว่าทำไมอ่ะเธอต้องโดนด่าโดนว่าทั้งที่เธอก็เป็นแม่ของลูกเธอก็มีความสุขของเธอในการใช้ชีวิต แล้วก็สิ่งที่เธอผ่านมาแล้วผ่านไปเนี่ย มันก็คืออดีตที่อาจจะไม่ค่อยสวยงามแต่เธอก็ยังสำนึกได้ว่าฉันก็ไม่ใช่คนดีและฉันก็ไม่ใช่คนที่ perfect อะไรฉันมีผิดพลาดเหมือนมนุษย์ทั่วๆไปแต่สุดท้ายฉันก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าหนึ่งเลย ฉันมาเจอน้องซันฉันมาเจอแฟนของฉันที่เขาพร้อมที่จะมาเติมเต็มให้กับชีวิตของฉันสองคือเขาไม่รังเกียจลูกเราเลยเขาเล่นกับลูกได้โดยป่าปีเนี่ยเล่นกับลูกได้เหมือนลูกเล่นกับพ่อนะครับเป็นตัวแทนของพ่อไปส่วน บิ๊กฟินแลนด์ก็เป็นพ่อที่ดีคนหนึ่งที่เวลาเจอลูกเนี่ยคุณเห็นหรือเปล่าว่าเขาพาลูกไปนู่นไปนี่นะได้คลิป Watcher มาเห็นไหมครับลูกก็น่ารักกินไม่ดื้อเลยไม่ขยับตัวไปไหนเลยนะคือมันเป็นเรื่องของการสอนด้วยซึ่งไม่อยากจะไปดูถูกใครแล้วก็ไม่อยากจะไปตัดสินว่าบิ๊กสอนดีกว่าแพรวแพรวสอนดีกว่าบิ๊กไม่ใช่นะครับ คนที่เป็นพ่อเป็นแม่จะเป็นผู้สอนได้ดีที่สุดแต่จะ สไตล์ใครสไตล์มันก็เรื่องของคนสองคนถูกไหม เรื่องนี้น้องซันจะไม่เกี่ยวนะครับน้องซันไม่ได้เกี่ยวเรื่องนี้แต่น้องซันเนี่ยเป็นผู้ชายที่แมนแล้วก็ดูแลครอบครัวได้แล้วก็เป็นผู้นำที่ดีได้เหมือนกันนะครับแต่เขาอายุยังน้อยไงก็อย่าไปมองที่อายุอย่ามองข้ามนะมองข้ามอายุดีกว่าเพราะว่าสมัยนี้คนอายุน้อยๆเนี่ยเขาก็มีความคิดเป็นผู้ใหญ่แล้วเขาก็เก่งกันทุกคนนะครับอายุน้อยมีเงินร้อยร้อยล้านก็มีโอ้ยเก่งอันนี้ต้องยอมรับต้องให้เขานะครับ สำหรับเรื่องของ น้องซันที่ปกป้องแพรวพราวเนี่ยมันทำให้ เทสของผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยไปแพ้กับความน่ารักของน้องซัน แพ้กับคำอ้อนแพ้กับความแมนแพ้กับ ความที่เขาเนี่ยเล่นกีฬาแล้วก็เป็น ผู้ชายคนหนึ่งที่สามารถดูแลครอบครัวได้แพรวพราวนางก็เลยปลื้มเป็นธรรมดาเมื่อนางปลื้มผู้ชายคนนี้เนี่ย สิ่งที่นางต้องทำก็คือ นางทิ้งงานไม่ได้นะนางต้องดำเนินต่อไปเกี่ยวกับเรื่องของงานนางต้องแยกแยะให้ออกเรื่องของน้องซันก็คือเรื่องของน้องซันน้องซันจะเป็นประเภทแบบ support แล้วก็ดูแลหัวใจแพรวๆแล้วก็ลูกๆป่าปี้มาแล้วป่าปี้มาแล้วป่าปี้ก็ซื้อของมาฝากอะไรอย่างเงี้ยส่วน ลูกๆเมื่อไปอยู่กับพ่อแท้ๆเขาก็จะเรียกพ่อเขาก็จะมีความสุขกับพ่อนะเด็กมันจะเริ่มแยกแยะออกนะถ้าฝึกทำต่อไปสลับกันไปสลับกันมาเด็กมันจะเริ่มรู้แต่พอโตขึ้นปุ๊บคราวนั่นแหละคุณจะได้ความรักเต็มๆกับลูกคุณทั้งสองคนนะบิ๊กนะ บิ๊กต้องอดทนบิ๊กต้องใจเย็นนะครับเพราะว่าแพรวๆเนี่ยเขาก็สิทธิ์ความเป็นแม่ในความเป็นแม่เนี่ยมันคือความสุขที่เขาได้เลี้ยงดูที่เขาได้อยู่ด้วยกันกับลูกนะครับแต่สิทธิ์ความเป็นพ่อเนี่ยเราไม่สามารถที่จะไปแยกลูกออกจากพ่อได้เพราะว่านี่ก็คือเลือดเนื้อของเขาและนี่คือ DNA ของเขา DNA ของ บิ๊กฟินแลนด์นะไม่ใช่ DNA ของซันนะซันถ้าอยากมีลูกนะครับก็ค่อยๆปั๊มไป <laughs> โอ้ยเนาะไม่ต้องยุ่งเรื่องนี้หรอกนะครับปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเขาแหละนะเดี๋ยวเขาจะบั่มบั้มกันเขาจะบูมบูมกันอ่ะก็เรื่องของเขาละกันนะครับถ้าเขาอยากจะมีลูกใหม่เนาะอ่ะก็เป็นอันว่าสรุปเลยละกัน ไม่ว่าใครจะทำผิดนะครับทุกอย่างคือก็ต้องมีสำนึกสำนึกอยู่ที่ใจแต่สุดท้ายแล้วปฏิบัติหรือการกระทำเนี่ยจะทำให้เราเห็นหรือเปล่า ก็อีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมครับ นะ โอเคนะครับก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับสุดท้ายท้ายสุดมีคนบอกว่าพ่อบิ๊กนั่งเสี่ยวจังเลยพ่อ <laughs> นะครับ บอสนุก็เข้ามานะอยากกินหมกหม่ำโอ้ยเนาะ นะ <laughs> โอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับหลายคนไม่ได้โฟกัสที่ ข้อความของพ่อบิ๊กเลยโฟกัสที่ห่อหมกโฟกัสที่ อะไรอะแคปชั่นคือหือห่อหมกมากๆนะ <laughs> วันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อไปครับสวัสดีครับ